สวัสดีครับ นี่ครับผม
ครับดีครับ
พลท็อปมะนาวหวานกลับมาแล้วนี่ครับ ผมมื้อนี้นี่ครับได้ยังก่อนหอยเนี่ยมาเบิ่งใกล้ๆครับนี่หอยเขาเรียกหอยยังวะ
หอยนิวซีแลนด์ครับ
<laughs> ใช่เหรอ
หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์
หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์มาแล้วครับนี่สีสันมาแล้วเอาสิแกงหอยแมลงภู่ใส่ยังก่อน สับปะรด
สับปะรดครับ
ใส่สับปะรดนะครับ
จ่าเบิกกระทะใหม่ครับ
เอา
ใบใหญ่นี่ครับ
ไปอยู่ไหนมาเนี่ย
ผมกลับบ้านนะครับ
เนี่ยดูสาวไม่ดูคลิปเลย ไม่รู้เลยว่าผ่านเกณฑ์อ่ะ ฮะ นี่ครับมา นี่ เอาแกะอันนั้นมาเมียพวกนี่กันด้วยครับ เมียพลท็อปกลับมาแล้วครับอีกกี่เดือนอีกกี่วันนะขึ้นชายแดน
อีก2 เดือนครับ
อีก2 เดือน
ใช่ครับผมไปอยู่ชายแดนครับหวังว่าตอนอ้ายไปอยู่ชายแดนเจ้าจะไม่ไปอยู่กับชายใดนะ
เนี่ย อันนี้บอกใครบอกใคร
ไปแน่นอน บอกสาวครับบอกสาวครับ
วันนี้กลับมาเขาไม่อกหักแล้วครับ ตอนกลับไปยังอกหักอยู่เลยครับนะ มั่นใจแล้วว่าเขาจะไม่ทิ้งอ่ะ
มั่นใจครับ
ฮะ
มั่นใจครับ
ที่ผ่านมารับบทพระเอกตลอด
ใช่ครับบทผู้ร้ายครับ
เ
สาวๆให้แต่บทผู้ร้าย บทพระเอกยังไม่เคยได้รับเลย
แม่ดูคลิปไหมกลับบ้าน
ดูครับ
แสดงว่าไม่มีเวลาดูคลิปเลยใช่ไหมเนี่ยกลับบ้านอยู่กับสาวอย่างเดียว
โอ้โห15 วันอะ
เนี่ย
15 วันอะ
เต็มที่เลย
ถ้าสาวกินชาบูครับ
ฝากอะไรไหมฝากอะไรถึงสาวผ่านช่องไหม
ว่าคิดถึงนะครับมาวันแรกก็ใจแทบขาดแล้วครับ
นี่ครับนี่มาต่อ นี่ครับกะทิเริ่มแตกมันแล้วครับ เราอะไรลงทีนี้ เอาอะไรลงก่อนครับ
นั่น
สับปะรด
สับปะรดหรือเปล่าครับ
สับปะรดลงก่อนเอาน้ำมาใส่จังหน่อย นี่สับปะรดลงก่อนครับผม เฟิบแต่ละสูตรก็คือกันนะครับการทำอาหาร
ใส่นะครับ
นิดเดียวพอ นิดนึง อีกนิดโอ้คนนิดเกิน อ๋อนี่ครับวันนี้เขาเช็ดน้ำแบบสไตล์ เราไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะเอาเจาะเดียวก็พอนะ ปรุงรสน้ำตาลปี๊บอยู่ไหน น้ำตาลปี๊บน้ำปลา ทำเป็นไหมเนี่ยภูมิ
ครับ
เป็นใช่ไหม
เป็นครับ
ใส่นี่ใช่ถูกต้องไหมเนี่ย
ครับ
ปึ๊บ มาครับผมกับครั้งแรกนะครับเมนูนี่เคยจะ
ดี
ซื้อเขากิน
ดี
รสดี
รสดีครับ
รสดีจักหน่อย นะรสดี
ไม่ใช่นะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้คืออย่างเขา ผงชูรส
ผงชูรสนะครับ
ผงชูรสน้ำปลาน้ำปลา
น้ำตาล
น้ำปลา ครับเอาน้ำใส่อีกนิดนึงนะ นิดเดียว ผงชูรสครับคนผมโมรัวคนอื่นใส่บ่แต่ผมใส่นะครับ พอ นี่ครับผงชูรส แค่นี้ใช่ไหม จะว่าแค่นี้แหละ นี่ครับให้น้ำตาลละลายก่อนนะครับผม วันนี้น้องๆแต่งชุดสีเหลืองอีกวันหนึ่งครับจิตอาสาครับ ดีใจไหมเพจผ่าน
ดีใจครับดีใจอาจ๋าครับดีใจอาจ๋านะครับได้เลี้ยง หูฉลาม
<laughs> จะทำอะไรแล้วจะทำเพจไหม ไม่โอ้
ทำไม่เป็นนะครับ
ฮะ
ถ้าทำไม่เป็น
เอ้ย
ถ้าทำได้ฝาก FC จ่าไปติดตามนะครับ
จะทำเพจจริงป่ะเดี๋ยวจะบอกให้โปรโมทให้เนี่ย ฮะ
เดี๋ยวให้โดนทำครับ
ชื่อเพจอะไรนะชื่อเพจอะไร
ชื่อเพจพลทหารพารั่วมั่วไปมั่วเอ้ยไม่ใช่
มันรั่วจริงแล้วมันรั่วจริงแล้วรั่ว เป็นไงกลับบ้านมา อาจีน
พลาดหลายเมนูครับ
พลาดหลายเมนูเลยเห็นเมนูอะไร
ไก่อบโอ่ง
เออ
ตำหอย
เออ
ขนมจีนครับ
<laughs> อันนี้คือเห็นใช่ไหม
ดู
เนี่ยคนกินเนี่ยคนกิน นะไอตัวนอกเป็นไงกลับบ้าน
โอ้ยไม่เห็นหยังเฮ็ดเลยครับ
ฮะ
ไม่ได้เฮ็ดหยังเลยครับ
ไปเที่ยวไหนบ้าง
อยู่แต่ไร่แต่นา
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวรอ มันเดือดอีกทีนึงครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ นี่ครับเริ่มเดือดแล้วนะครับนี่ ที่เด็ดครับเด็ดใบกะเพราพอเอ้ยใบก่อน
โหระพา
โหระพาเนี่ยใส่กะทิครับ ใส่หมดไหมกะทิเนี่ย
ไม่ต้องหมดเลยนะ
พอนะ แค่นี้นะ
อุ้ยเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องคือ
น่าอร่อยบ้านพี่ตาลนะ
อร่อยบ้านพี่ตาลคือ
อร่อยเลยครับ
อร่อยเลยอุ้ยนี่ฝากอะไรถึงพี่ตาลนะพี่ตาลดูคลิปอยู่
โอ้พี่ตาลนะว่าไปติดหล่อแล้วไปเวหล่อแล้วพี่ตาล
พี่สามตา
ใช่พี่สามตาก็ไปเวเป็นช่างเป็นอะไร
เมื่อวานทัก มาในเพจอยู่
ทักว่านะครับ
ไม่รู้เหมือนกันทักอะไรนี่แหละ จำไม่ได้แล้ว ปกติอยู่อะไรนะไม่เคยทักสักที
จะให้หม้อก๋วยเตี๋ยวไปยังครับ
ยัง
มันทวง
ถ้าสามตาอยู่นะเพจจ่าผ่านแล้วกลับมาเอาหม้อก๋วยเตี๋ยวด้วย
เดี๋ยวหม้อใหญ่ทำก๋วยเตี๋ยวขายอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวรอมันเดือดอีกทีนึงครับผม นี่ครับเดือดแล้วครับผมเอาเราจะชิมใช่ไหม ใครจะเป็นอาสาชิม คนท็อป
เมย์ครับ
นะลูกแม่ค้าครับ ผมเห็ดเทียแรกนะครับเมนูนี้ผมกะเคยจะซื้อเขากินครับ เดี๋ยวว่าเสียบเลยเด้อ
อร่อย จริงครับจ่า
มันจะเสียบเลยดิ
จริงๆครับ เป็นเรื่อง
ได้ปะ เอาจะใส่นี่นิดนึง หวานไหมหวานนี่ไหม
หวานแล้วพอแล้วครับเพราะนี่หวาน
พอแล้วใช่ไหม นี่ไอ้น้ำมันอะไรยังก่อน
จับเลยครับ
สับปะรดมันจะออกเรื่อยๆครับใส่หอยเลยนะ นี่ครับหอยแมลงภู่จุกๆกับหอยอะไรนะ
หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ครับ
นิวซีแลนด์นี่ครับนี่ผมล้างหลายน้ำแล้วครับเนี่ยนี่มาสู้มาเบิ้งนี่ กินได้เลยนะครับเนี่ย ใส่เลยนะ อันนี้ใส่เลยไหม ทีเดียวเลยนะปึ๊บโหระพาทีหลัง นี่ครับผม มื้อนี้ผมสิบ่เฮ็ดน้ำหลายนะครับบางคนก็ผู้ใดมักน้ำหลายก็มักแต่ว่าผมนี่ผมสิตัก เฮ็ดตักราดเขาเลยครับผม ใส่อีกไหม นิดนึง ฮะ กะทิจุกๆพอไหม พอแล้วนะ
พอแล้วครับ
ใส่อะไรเลยเอาชิมอีกไหม อีกรอบไหมชิมหอยไหม
รออันนี้ชิมหอยเลย
ชอบหอยอ่ะ
ชอบหอยเหรออ่ะ วันนี้มาทีเด็ดเลยครับพูดเยอะเป็นครับวันนี้ ได้แล้ว
หอยนุ่มหวาน อร่อยครับอร่อย
เออ ผ่านไหม
ผ่านครับ
ใครไปตักข้าวมา ไปลูกตักข้าวปึ๊บ นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ขั้นสุดท้าย โหระพา มา ปิดแก๊ส พร้อมกิน เรียบร้อยครับผมนี่มาเบิ่งใกล้ๆครับซูมมา นี่ครับโหระพาสับปะรดก็กินได้มันสิออกกิน โหระพาแล้วครับโอเคครับเรียบร้อยครับผมนี่ครับแกง สับปะรดใส่หอยแมลงภู่โอเคครับ